โอ้ยสามมือหนาวเศร้ามือห่อนจะเป็นสร้างกักอากาศเปลี่ยนแปลงจะว่าเสียจังไหนเราสุขภาพร่างกายของคนเฮาก็ได้เนาะ
แมน ครับ
บัดบางอาทิตย์สองอาทิตย์ก้อนผันหนาวเป็นตาตาย
เออ
ลมมาสันลมบอยพัดหมอยแวะๆพุ่นน่ะ
โอ้ยมาผัดตำแต่บุล่มนี่ก็เลยเฮ้
บ่เป็นตะยูบ่เป็นตะจีนมื้อนี้พี่น้องบ้านละว่าพระจำบุญใหญ่ผู้ขาเลยอยากไม่ใส่บาตรนะพี่น้องเพิ่น
ครับ
จำบุญเสริมสร้างบารมีไว้สันตัวนอแม่นบ่
ดีแมนอยู่ใหญ่
แต่ว่าหลานเรียนน้ำบ่อยากให้มันมาน้ำเห็นได้กินพามันแล้วเอาไปแต่อยากอายคนกินตาย
เอามาสร้างว่า
หลานผู้ขามันมักโลภ
เฮ้
เป็นจะตั้งคืออย่างนี่แหม่
โอ้หลานเจ้านั่นตีใหญ่
บ่อยากได้นี่กินพาบ่อยากให้มันมาดอก
โอ้ยมัน
โอ้ยเห็นนอนเนี่ยเอายานอนหลับหยอดจ้างดีเดี๋ยวนี้แต่เพิ่งเริ่มเหมือนเสามันจะสิตื่น
โอ้ปันนั่นปุติไม่ใหญ่
สมน้ำหนามันนี่บ่อยากให้มันมาน้ำแต่ว่าแม่ใหญ่เป็นคนบ่มักโลภเนาะ
เออ
ก็เลยดีใจวันนี้ในที่สุดวันนั้นก็มาถึงวันที่จะได้มาทำบุญคนเดียว
โอ้ยใหญ่สับมาเป็นตนายเนี่ย
โอ้ยเสียหน่ายจืนขาดที่ว่าจังไหนดีดอกสะแบงมันสีแดงปลายลายขอเจี๊ยบเปรียบผู้ใส่มันรอบ่ายของเก่า
เฮ้ยเฮ้ย
มันนัดคอยไปต้นสะแบงหอจับมือแรงมันนัดไปมองเก่า
เออ
ได้กอดคอยแล้วมันว่าบ่เอามันหลดว่าคอยเท่ามันเลยเบาไปทั่ว คอยเชียร์ในพวกผู้ชายคอยเริ่มเปิดเริ่มนายคอยเลยบ่เอาผัวกินเหล้าแต่บ่ทันล้างหน้าเดี๋ยวบางมันสูบยากระปานกินบักทั่วกินต้มไก่จะไว้แต่คอกับหัวท่านก็เอาเป็นผัวขยันได้กินแต่กา โอ้ยหากินแม่เมื่อกูบ่ได้หน้าคนละบาดเนี่ย มึงจะได้จังหูเมียจังตื่นได้ฮะเนี่ยมึงจะไปใส่นั่น
ไปน้ำเจ้าตัวแม่ใหญ่
ไปแล้วกูหาแม่มึงหยังย่ามึงเห็นนะกินพามึงแอวเอากูอยากกายเพิ่นนั่นน่ะ
เอาก็เอวได้แล้วเจ้าก็มากินน้ำข่อยคือเก่าหนตัว
มึงเด้มึงเด้มึงเด้ขันย่ากูบอกกูสอนมาเฉียงหาแม่มึงหยัง
เนี่ย
ย่ากูจะไงบอกมึงจะเฉียง
ห่วย
ขันมึงบอกขึ้นมันถือกว่ามึงเบิดนั่นน่ะ
โอ้ยมันก็เป็นตาอายเด้อละเนาะ
เบิ่งดูเข่งดูตามันสิเป็นไส้แนวกินจะเบิ่งดูจะนายบอ
ปะ โอ้มันแต่งไปปานนี้ทีนี่ครับ
เป็นจะตั้งคืออย่างนี้ตัว
ว้าแม่ใหญ่เบิ่งคักๆหลานเจ้าซะมาคือลิงเถอะเดี๋ยวนี้
มันบ่เด็กคือลิงลิงผุดคือมันนั่น
<laughs> อันกอมๆยังสิเจ้าฮักบ่ล่ะแม่ใหญ่
บ่หักจังไหนดาซื่อๆ
ที่
ไม่ใช่ดามันซื่อๆแล้วว่าบ่ตีจักเทียมิจะหยันเอา
แห่งจังคักอันมีพ่อมีแม่บ่ล่ะแม่ใหญ่นี่
โอ้ยสิมีพ่อมีแมงได้พ่อกับแม่มันป๋ากันแม่เนาะ
โอ้ยตานายตะเลตน
พ่อกับแม่มันป๋ากันแม่มันหลายผัวพ่อมันเลยป๋า
โอ้ยสัมพ่อแล้วเนาะ
แม่มันเป็นเมียนสสเมียหน่อยเป็นเมียหน่อยของสสเลี้ยงเดชสุวรรณฝ่าย
<laughs> มาจินระดับสูงคักแน่
เป็นจะตั้งที่ตายแต่บัดออกลูกคนบ่ออกน้ำสสเลี้ยงเดชได้ไปออกที่นั่นหมอเปรียบมึง
โอ้
พี่น้องเขตตำบลเมืองเปียกบอกให้ตัวเรียนเดียแม่ไม่ใจอยู่หูจักบ่มาพรเป็นผู้ใด
ตรวจซะไม่ใช่ผมก็เห็นน้ำตรวจซะ
ไม่ใช่ประกล้าตรวจ
ตรวจมันสิได้หัวจักตรวจแล้ว
ด้านก็รู้จักเป็นลูกของกำนันวีรพงษ์นี่
ปาด <laughs> จินตะก้อนมีขันแต่ไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่
โอสาเลี้ยงเอา
อันเลี้ยงยากว่าล่ะครับหลานนี่
โอ้ยมันบ่เลี้ยงยากปานใดดอกมันบ่กินข้าวมันกินแต่หัวอาหาร
ว้าย
หัวอาหารปลาดุกแนวมันกิน
<laughs> โอ้ยไม่ใหญ่ครับ
นายหลายแลนน้ำก้นไปจะสร้างกระดอกกระเดียนเนาะ
อันใหญ่สำ
ไม่ใช่อยากได้บุญไม่ใช่อยากถือรางวัลคือเขานี่อยากไปสอยดาวจังสิก็อยากได้รางวัลอยากซื้อไว้แต่มิวก็อยากได้รางวัล
โอ้ย
จังมือขึ้นที่บ้านมาน่ะล่ะไม่ใช่อยากได้เครื่องไฟฟ้าเนาะอยากได้พัดลมอยากได้โทรทัศน์อยากได้รถจักรยานมาอีกหน่อยนี่ชี้
เอาคือบ่ไปสอยดาวโลด
ไม่ใช่ไปสอยดาวน่ะ
ดี
ดีใจบัสันเพราะถ้าถอยดาวยืนขึ้นมาเพนนั้นโลดโลดโลดโอ้ยไม่ใช่โอ้ซื้อหลายบัดอ่านต่อไปนะว่ารถดีเพน
นี่แหละเป็นว่าสิ้นไม่ใหญ่
ก็เลยได้แต่รถดี นายนายโอ้ยสิ้นก้นเฮานะมันกินมันแข่งกันบ่ได้นะบุญวาสนาสิ้นสตาแข่งกันบ่ได้เพิ่นว่าจังซี่นั่น
อันไม่ใหญ่สิไปใส่ก่อนครับแต่งของนี่
ไม่ใช่สิมาใส่บาตร
โอ้สิไปใส่บาท
ไม่ใช่เป็นแม่ออกค่ำล่ะเอ้ยกับบ่มาใส่บาตรกับไปจังหันกับบ่ไปจังหันก็ไม่ใส่บาตรจังซี่หลวง้พ่อเพิ่นฉันเขาบ่แซ่บกันว่าเห็นหน้าไม่ใช่นั่น
โอ บ่ได้ ซ้ำพ่อไม่ใหญ่ใจบุญสุน
จื้อได้ฮอดเม็ดเข่าพุ่น
ราศีก็ดีตัวละเจ้าเป็นคนบุญคนท่านเนาะ
เอาท่านประจำ
อันเป็นโรคเป็นไข้บ่หยังล่ะเดี๋ยวนี้
โอ้ยมาต้องบอกให้หยังหาเห็ดหยังบยาเบาหวานนี่ไม่ใช่เศร้ากินแล้วหมอบอกให้เศร้ากินยาเบาหวานแล้ว
เอาเศร้าอันเบาหวานก็เศร้าเป็นแล้วทีนี้
ซุมือเขาเศร้ากินยาเบาหวานเขาให้ฉีดเอาซุมือ
โอ้ แห่งจังคักเดี๋ยวนี้ไม่ใหญ่
หูจักเรียนขันเจ้าของเล่มหยังเบาหวานปริญญาตัวไม่ใช่
เหมือนบ้านเหมือนเมี่ยงมีเจ้านี่ที่มาจากหันผู้เดียว
ก็บ่มีแต่ไม่ใช่แหละแต่บ่ไม่ใช่บ่ไปน้ำเพลินผู้อื่นเพิ่นน่ะทอนเราได้กินพาไม่ใช่อยากอายตังคือจังไม่ใช่เอ็นเนี่ย
เป็นยังไงครับ
เฮียนไก่กันกับไม่ใช่ล่ะเอ้ย
เป็นยังไง
ผัวตายนี่จากบ่มีผู้ใดปลุกหนึ่งเขา
โอ้ย
บาทก็บ่ได้ใจจังหันก็บ่ได้มา
เป็นแต่อยากอายพุ่นเนาะ
ปึกหยาบพาบ่คนนั่นน่ะแม่นสิเว้าสู้ฟังมาได้ก็ตามเฮ็ดบุญไว้ไม่ได้บุญได้เถาเอ็นก็บ่เสียหลายจะหนีไม่ใช่สิเว้าสู้ฟังเถาเอ็นนี่เพิ่นว่าเนี่ยย้อนกินข้าวถอดย้อนเกิดโดนเป็นตะนายก็หยังตัวเนี่ยใส่บาทดีก็สิตาย
ห่วย มาแล้ว มาหลบความเร็วเถอะ
โอ๊ยเดี๋ยวมันกูหลบมาตั้นหาจิตตอนคน
แม่หยัง
สิบอกก็บ่บอก
มาหัวป่านสาวทำน้อยแท้
เพราะหัวจะไหนข่อยกำลังย่องเจ้า
มาหาน้องกัน
บ่ย่องเจ้าจิย่องหมาตัวไหนมิจะเจ้าก็โจก็โจมาหนีพูดเดียว
มาส่งเท่าให้เท่าขาดจะวู้ล่ะ
เออเท่า
อันย่ายสามขันมีมูแล้วผมขอตู่ด้วยครับ
โอ้ยขอตัวยังล่ะมาใส่บาตรแล้วเพิ่นไปหยังมื้อเช้าเพิ่นสิตักบาตร
เอากล้องเข่าผมกับว่าได้เตรียมมาสีใส่บาทน้ำเด็กจังใด
กองเข่าบ่กองเข่าก็ได้เอาหยังใส่ก็ได้เอาเงินใส่แห่งดีเพิ่นได้เงินแล้วเพิ่นไปซื้อของใส่คือเก่าพาเพิ่น
เอาเงินก็ได้เอาสันเอานี่เอา 20 บาทย่ายเอา
มาไม่ใช่สิใส่แช่ดอกล่ะไม่ใช่บ่ว่าเป็นเงินเจ้าของดอกเอาผู้หนึงขอผู้หนึงเอาบัดเนี้ย
เงินอยู่น้ำข่อยมันจังคูณ
เฮ้ยคุณหลวงคุณหลายอยู่นั่นล่ะสั่งหยังอยู่มาซาเทพ
ข่อยได้ข้าวเย็นมาใส่บาทได้มื้อนี่
โอ้ยเปียงเจ้าขอยยังไม่ใส่บาตรนะเนี่ย
ข่อยบ่ได้หนึ่งข้าวเฟื่อนกับเบิดทานกับเบิด
โอ้ยมาโบราณแท้ผู้ได้ใส่พื้นใส่ต้านหนึ่งเข่ายุหันเฮี้ยนคอยใส่แก๊สตัวห่อเก้าหาหนึ่งเข่าไปแห้งเรา
ว่าย ข่อยเลยว่าสิมาเอาข้าวฮ้อนๆเจ้ามาโพนามันอุ่นใจกัน
แท็กซี่แล้วขันบ่มีข่อยจะเสียใส่ผู้ใดจะมันมักง่ายเนาะเจ้าหันเข่าฮ้อนๆโพดหาให้วันนี้มี
เจ้าหนึ่งเขาเนาะ
ผักกันหนึ่งมาไม่ไหมเลยฮ้อนๆอยู่นี่
เอาพอเลย
เบิ้งสิพ่อให้
โว้ย
เอา
โพนาเขาพี่
อ้าวก็เพียงบ่ว่าพ่อหนาเขาขนาเจะใส่บาทใส่ตะเขานี่ตี
เออ
โอ้ยตายไปกินตะเขาเด้อพันมาใส่ไหนกินอันนั้นเด้อ
เจ้าได้หนังมาใส่บาท
สมสามห่อผุ่นคอย
มาแบ่ง
แบงบ้าบอกก็แตกกันไหนซื้อมาเป็นเงินเป็นทอง
เจ้าซื้อมาห่อเท่าไหร่
ซื้อมาห่อละ10 บาท
มีจักห่อ
มีสามห่อ
มาขายต่อทุน
ขายต่อทุนบาทจังไหนเดี๋ยวนี้เมย์อยากได้บุญน้ำข่อยเจ้าก็ซื้อให้กำไรข่อยตัว
เจ้าห่อเท่าไหร่
เสียวห่อละ15 บาท
สามห่อเท่าไหร่
สามห่อ20เอาบ่
ก็แพงแท้
เอาว่าแพงบ่เอากับบ่ว่าเด้อ
เอาดูมาขึ้นฝันเห็นนาจะกินข้าวน้ำพะนะ
จังซี่แล้วญาตายแต่ว่าจะถึงบ่ทำบุญหาก็บ่ได้เกิดกูหลอกขายสมให้แม่ยายเอ็นคนฉีงอมันซื้อง่ายใช่ปะ
เงินทำบุญละ ได้ยินอยู่
เอาเมื่อฉีงอบ่หูหนวก
ป้าสมหยังมาห่อไงคักแท้
สมจัมโบ้แต่จำจำนั้นมีจัมโบ้นั่นดิ
เฮ้ยจะไหน
เอาไปแจ้ห่อหยังบัด
เปิดเบิ้งดูมันเป็นไป
เอาบ่เป็นจังไดเขาบ่เป็นคนที่ซื้อใส่บาทเด้อ
โอ้ยขายตองดอกสมเอ็ดแลดจุ
โอ้ยเอา
ซิมเบิ้งกันแน่
ซิมจังไหนคือว่าซื้อใส่บาทขนาดเอาซิมมิลีหามเอ้ย
โอ้มีบักพริกมาโปะบ่
มีแต่บักกอกเลยสิโปเอาหั่นห่อไปแต่ใส่บาทแต่แม่
โอ้
ใส่
ยตื่นสายท่านบ่นอนนี่เนาะ
โอ้ยผู้เฒ่า
หลวงพ่อมาไปเช้า
เบิ่งดูเบิ่งดูถวยใบเดียวนึงก็สิมาใส่บาทบ้านเมือง
ไปหนังตั้งเตือนสวยแท้
เมื่อคืนข่อยนอนบ่คอยหลับข่อยนอนฝันเปียก
เป็นหยัง
ล่ามกจกกระเปดมิตรไม่รุ่นเขาเป็นฝันเปียกไม่อยากอายเขาตื่น
ฝันเปียกมันน่ามกมองไหนแต่ฝนตกเมื่อคืนซื้อหมองข่อยนอนหลังคามันหัวตื่นขึ้นมาเปียกเอเล่เลยแหม
มันสั่งว่าตายมันสั่งว่าตายดึกน้ำเนาะ
แม่หยังมาใส่บาทนั่น
ข่อยได้ข้าวสารมาใส่บาตร
โอ้ยข้าวสารจะไหนพาไปเดินเป็ดมันใกล้ไม่ใช่ข้าวสารจะเป็นจังไหนเดิน
มันเริ่มมาเข่านะนับกินกับบ่ได้ด้วยเดี๋ยวเนี่ย
เจ้าซื้อสมบ้า
เอา
เจ้าขายสมเจ้าเหอะ
ขายสมกูต้อเหรอ
ขายเหล่านี้แล้วสมจัมโบ้ซ้ำ
เอา
เจ้าขายห่อเท่าไหร่
ห่อละ20
สามห่อเท่าไหร่
สามห่อกับ80ตัว
ป้ามาขายแต่กำไรก็กู
เอาดูสมห่อในปันนี้พ่อสื่อใจว่า
พ่อขายแต่ว่าซ้ำได้เงินมา
สมห่อในปันนี้ซ้ำสื่อสมหมา
ส้มหมาขายสมให้กันแบบนี้
สมตั้งไหนเป็นอุ่นหัวอันเนี้ยห้อยเปิดแล้วตัวเนี่ย
เอาสมมือสอง
สมเมื่อสองมาตี
เออ
เอาสั่งเงินเอา
ขายหลังเงินน้ำก็ให้20 บาทยัง80 บาทไหมแม่
คันสมเมื่อสองขอกระสิดาวเจ้าไว้ทันตัว
น้ำไหนสิส่งวัดบัน
ก็สิ้นเดือนพุ่นแล้ว
แม่มันเอาสมกูไปเขาไฟเน้นระบาด
งานเอา
มันจะได้สมแต่บาด
พามาแล้วม่อนก่อนหลวงพ่อ
นิมนต์เจ้าข้านิมนต์
ม่อนจากโอ้ย ม่อนตายหายอย่างนี้หน่อยหัวโปกแต่นั่นน่ะ มันเป็นจะมือขายเลขจะไปม่อนมันเห็นหน้าคนมันก็แจกความฝันสู่ฟังแจกความฝันแต่ตีเป็นเลขตีเป็นเลขคุ้มคนสื่อนิสัยมันเป็นยังสั้นเดี๋ยวสื่อน้ำมันเด้อมึง
บ่ซื้อกับซ้ำเจ้าตัวมันเป็นอาชีพของคอย
เฮ้ยจ้างได้ตุกกับว่าสื่อเด้อ
แต่ว่าฝันดีดี
นั่นเห็นว่าแจกความฝันเลยจะเสียมัน
นอนหลับลงจังไดล่ะเห็นไฟเหม็นเงี้ยมีเอ็นแหม
เฮ้ยฝันว่าเฉียวเลย
ลูกท่วมหลังคาบึมบึม
เอา อย่ามาดึงไข่จังบัดเนี้ย
เอาไปหยังไปหยัง
ไฟไม่เฮียนคอย
โอ้ยปล่อยมันไปรถประสานยันห่างซื่อๆนั่นสะบัง โชคดีมันจังใหม่ให้เนาะ
ไม่ใช่มูเจ้าเป็นหยังก่อ
ไปมอดไฟเห็นลอยมีเอ็นไฟใหม่เย็นเล่า
ว้ากินหยังมาคอยฝัน
เอา
โอ้ยหาจริงกับหมอเมื่อยสมบัติใหม่หัวโลดมันแท้แจกความฝันเลยแจกว่าสุดกูมีไอ้เบิดโลดไว้
โอ้ยเหี่ยวกูออกหามือ
มันเลขที่อยู่นั่นมีเอ็นติบาทนี่
เลขหยังสิมาดูน้ำกูเลขก็ดูน้ำคู่ผมเขาสอนนักเรียนนะผม
มันบ่เป็นเลขแนวนั้นบ้านเลขที่นั่นแหม
บ้านเลขที่กูบ่มีกูมีแต่ทับ
มีแต่ทับก่อนสิมีทับมันก็ต้องมีบ้านเลขที่
จังแล้วกูไปน้ำใดกูบ่ได้จักเทียกูได้แต่ทับน้ำนั่นแหม่
เอา
บ้านเลขที่เจ้าสะไดแม่สำ
บ้านเลขที่ขอ 83มันมีทับ
ทับเด้ บ่มีทับแล้วทับมันดูเฮียนคอยพี่
อุ้ย หาเมื่อจะบอกว่าบ้านเลขที่ก็แบ่งมันมีทับอยู่แค่เจ้าบุตรขนาด
เฮียนมันใกล้กัน
โอ้ยมือมั่งนี้เด้อ
มันเป็นจังสันหมูเจ้าแม่ไม่ใหญ่หมูหยัง
โมกูกับอีสำอีโสนนี่แล้วโมกูโมกันเลยเก้ากูก็เศร้าคบกูคบกันเลยไม่บ่ใหญ่
โอ้ย
หมูที่เท่าไหร่
โมที่สองสองคน
สองสองไม่ใหญ่
ฮะ
โอ้ยจะไปตีไว้นะ22วันนี้แม่บ่เคยหรอกอีนี่ก็หลายลอกขายแหลกวะตี
คืออยู่มันฝันว่าไฟไหม้เฮียนคอยก็ถึกแน่นอนงวดนี่
โอ้ยจะมันเสียไว้เนาะ
โอ้ยเมียมันขายหน้าท่านบ่นอ
โอ้ยโสสิขายหน้าปะนั่นสิชื่อนักปะนั่นสิเด่น
เอานักนักแล้วอย่าลงให้แม่ก้อนก็ได้น้อย
จักบาทไม่ใหญ่
7 บาท
คูณบ่
บ่หันเอาตั้งได้หลาย เจ้ามือคอยบ่แม่จำ
โอ้ยหนีจะมาบอกมาถอดตะนังไก่กับกูจะแห้งน้ำบ่อาบ
มือเล็ก
ไม่ไงเอาเลขน้ำข่อยบ่เมื่อคืนนี่ก็ฝันดีดี
เฮ้ โอ้ยนั่นหลานข่อยฝันเห็นบ่
ว้าวเด็กหน่อยฝันเลย
ข่อยฝันว่าข่อยไปเซเว่นนี่แม่ใหญ่
ว้ายเห็นบ่มันฝัน
ข่อยอยากกินนมไวตามิวข่อยเลยไปซื้อนมไวตามิว
นั่นนั่น เออ
จะได้จับขึ้นไปนมจืดบัดนี้แม่ใหญ่
นั่นเห็นบ่เห็นบ่
ข่อยก็เลยไปขึ้นเพิ่น
อุ้ย
หันไปข่อยอยากกินมาม่า
เออ
จะได้จับขึ้นเป็นยำๆแม่ใหญ่
โอ้ยอีปอบที่ใส่เงยจับไปหนาตะบึดด้วยสีทะเลกแม่นมองได้อยู่หันวงฝันข้าก็มึงต้องมาขึ้นขอยเห็นเป็นฝันเห็นผู้หญิงยางเฮี้ยกันไปสองคน
เออ
ที่
ผู้หญิงมันน้ำซีผู้หญิงสองคนมันต้องเป็นซีซีขอยคิดว่าขอยซื้อเลขก็เล่นใส่เขาอีลาเขาว่าจังสี่
แมน เออ
ไวมากเลยมันกระเทยวันนี้เม
เอา
ซีซีแล้วมาได้ซื้อซ้ำกูชื่อเลขกระเทยดอก
เลขหยัง
ชื่อตัวไหน
6996นั่นเด้
คือว่าเลขกระเทย
อ้าวกระเทยเขากับบ่เก้ากับหกบ่หกกับเก้าแล้วก็ฝันคักฝันแหน่ฝันบ่เคยฝันไปนี่ยักเทียตุ่มแม่มคักคักโลดเขียนให้กูแน่2
เอา เอาเลย
บาทคูณ2 บาท
ค่ากระดาษก็ไม่ได้ไม่ไง
ไม่ใช่ขายป่ะขนาด
เอาสั่งขายก็ขาย
ขายแค่เขียนให้กูทำไม
เอาเรื่องน้ำข่อยว่าเมื่อวานข่อยไปโรงพยาบาลข่อยเห็นคนออกลูกใส่รถ
นั่นทะเบียนรถทะเบียนหยังนั่น
บ่มีทะเบียน
เอา
โอ้ย
รถหยังบ่มีทะเบียน
รถเข็นโรงพยาบาล
เอา
โอ้ยไปซื้อเลขมองไหน
ข่อยเรียกว่าจะซื้อ00ใช่ไหมเนี่ย
00น่ะมองไหนดอกแม่
เอาล้อกลมๆง่ายๆสองล้อน่ะเด้ 00น่ะเอา
โอ้ จัง
200ซะหน่อย
จักบาทไม่ไง
เอา5 บาท
โตดบ่
บ่โตดอกกูยานคนยัก
เอา มันซื้อเลขคือเล่นให้โลกกูมางงใช่ปะ
มันเง่าใหญ่นอน
เอาไม่ใช่ปากแล้วเอาเงินมา
โอ้ยจะไปถามเงินไปนอตุมันใส่บาทไปเลยพกเงินมานำเลขออกจังหาเก่าตัวสิถือเบิดสุกคนยุ่น
เออกระสันมือแรกของเงินมาส่งนี่หาเอาเด้อ
เออ
มุเจ้ามาใส่บาทวัดตี
ใส่บาทด้วย
โอ้ยหลวงพ่อสวนทางข่อยตะโดนแล้ว
โอ้ยหากินท้องไว้หลวงพ่อไปเลยจีโอ้ยซื้อเลขตายหายุดนี่
สวยแล้ว
หลวงพ่อไปหอดวัดประกสันเขาแต่ได้ไม่ได้ทำบุญให้เพิ่นดอก
สวยแล้ว
น้ำมูเจ้านี่ละซื้อเลขตายหยังอีหน่อยมันมาหลอกขายเลขกันไปซื้อให้มันจะเป็นช่าง เอามันแรงขึ้นไปหยังนั่น
มาเตือนงูให้หลายบุ
งูอยู่ใส่มันเป็นตายโอ้ยงูหยังตำรวจมาต่อเองข่อยฝากบิลเลขนั่นเร็วๆข่อยฝากบิลเลขนั่นข่อยเสียงมาทันเพิ่นมาไกลแล้วเร็วๆเนี่ยโอ้ย
ยาย
จ้า
เป็นหยังคือสันเถอะเนี่ย
โอ้ยเป็นเบาหวานหิวเข่าได้สัน
กินข้าวกับหยังล่ะยาย
กินกับบินเลข
กินกับหยังก็
อันกินมันกินเข่าในดอกค่ะ
เห็นสมือเหล็กมาท่านี่บ่
ไม่เห็นค่ะ
บ่เห็นนี่เลยเด้
ไม่เห็นที่หลี
มันแม่นซื้ออยู่ติ
บ่ซื้อกับบ่ซื้อโอ้ยกูแค้นบินเลข
ยายเอ็น
จ้า
สินเจ้าเป็นหยังคือเปียกอะนะ
เงียว
เจ้าเป็นหยังคือเหี่ยว
เป็นกะหรี่เก้า สายนมบ่ดีคันปวดมามันออกโลด
เห็นเจ้ามือเหล็กมาท่านี่บ่
บ่เห็น
บ่เห็นนี่เลยเด้
บ่
บ่คือส่งสันแท้
หนาว
ยายเฉิน
เฮ้ยแม่บ่ได้ซื้อแม่เส้นหนาว
ซื้อหยังเส้นหยังแล้วเนี่ย
เส้นสมค่ะเส้นสม
เห็นเจ้ามือเหล็กมาท่านี่บ่
บ่เห็นค่ะเจ้านาย
บ่ได้ตัว
บ่ตัวค่ะ
มือเป็นหยังคือสันแท้
โอ้ยเท่าไร
อีหลาก้มมาไกลๆไม่ไงไม่ไงสิบอกมึงคันแท้แต่ตำรวจมาถามมึงว่ามึงไม่ไงสิเลขจะบอกเด้อเพิ่นหนีเราละ
ยาย
อุ้ย
เฮ็ดหยังแล้วเนี่ย
โอ้ยหลานมันยานบอกถึงหัวมันเลยเอาผ้าปกให้
ละ
จ้า
อยากได้เงินบ่นี่
อยากได้อยู่จ้า
เดี๋ยว
จะบอก
เห็นเจ้ามือเหล็กมาท่านี่บ่
เห็นอยู่จ้าเพราะมานั่งขายอยู่นี่ละจ้า
เอา
ขายอยู่เนี่ย
จ้า
มีคนซื้อบ่บัด
ผู้เฒ่าซื้อบ่เลยจ้า
ซื้อบ่เลย
จ้าแต่ว่าแม่ยายหนูส่งสิบ่หลายกว่าหมูอยู่เด้
ฮะ
แม่ยายหนูบ่หลายกว่าหมู
เนี่ย
จ้าเอาเงินมา
ยาย
โอ้ยมันสิหักเอามาเลขออกคุณดอก
ยายเจ้าคือว่าเจ้าบ่ได้ซื้อเลข
อันฉันไม่ได้ซื้ออีหลีค่ะ
บ่ได้ซื้อจังได๋หลานเจ้าว่าจะซื้ออยู่เนี่ย
หลานฉันมันมาจากไหน
หลานเจ้าว่าไม่ใช่หนูน่ะซื้อบ่หลายก็มัว
โอ้ยฉันไม่ใช่สำฉันบอกไม่ใช่หนู ไม่ใช่หนูกับจุบันเมียงเพียน่ะตัว มื้อนี้เรามาอยู่แล้วนางอยู่หันไปจับปลาโลดนี่ไป
บ่เห็นลี
ไม่เห็นอีหลีกับเจ้านายไปแต่เจ้านายไปเอ้ยปัดใจ มึงบอกตำรวจหาแม่ไม่ยังถ้าตำรวจจับกูไปมึงเสียน้ำไผ่ระบาดเนี่ย โอ้ย
แม่จำเจ้าเอาบิลเลขไม่ใส่
คอยลืมต้องทองแล้ว
เขาเจ็บมันออกตัวน้ำเจ้าหันเด้
น้ำก็จีออกก็จะสิไปล่างเอา ก็เจ้าเจียงไว้ใจกันนะ
พี่อยู่ในอีปีคอยพี่
บ้าจะมาเชียงไว้ในแท้
ตำรวจนั่งบอกกล้าคน
เนี่ยนะมึง
แม่มือเอ้ยกัดบิลเลขกูมุนเอ้เล่อยู่บ้านเนี่ย พองสังขี่โมกใส่พร้อม
ต่อเอง คอยไปจังหันบ่ได้ดอกขาคอยเป็นรอยขยันตำรวจลูกก็บ่ขึ้น
คอยกันย่างบ่ไหว
คอยไปใช้บ่ได้แท้ละเจ้า
ว้ายเกิดเป็นมือเป็นเว้นสมัยมันอยากคักเสด้อเป็นแมซี่นี่ก็เลยอยากให้อยากขาดพี่น้อง อันเบิดวัดเบิดวัดนี่ก็มีแม่ซี่อยู่สองแม่สนอกค่ะคำมันลุกขึ้นมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานช่วยกันนี่สิแล้วไว้อยู่เด้ศาลานี่ก็สร้างหลังแง่ให้หลังแง่ขาดจะกระทำหลวงพ่ออยู่เดี๋ยวบนหลวงพ่อเป็นหยังคือสร้างศาลาหลังแง่แท้เจ้าค่ะหลวงพ่อจังได้เจ้าว่าสร้างศาลาไว้แต่ต้อนรับผาป้าพะนะป้านผาป้าผมมาถอดสูมือโลดตั้งแต่ปีละเทียก็ยากอยู่ ก็ฉันถือว่าเป็นแม่ซี่นี่สันมาปัวบ้าสนอกค่ะ <laughs> ปัวบ้าเศร้าแล้วปัวเศร้าแล้วตั้งแต่จะให้ฉันบวชเป็นแม่ซี่ไว้ไหมหลวงพ่อแหมอันบวชแล้วแล้วก็บ่ให้ฉันซื้อมือหนึ่งฉันถือขันออกไปไปหาหลวงพ่อจะได้เตะขันออกมาฉันขวมบึบบัดนึงแหมหลวงพ่อแหมฉันก็บ่เข้าใจคือกับว่าหลวงพ่อคิดจังใดกับฉัน
เฮ้ยเพิ่นสิคิดจังไดกับเจ้าเนาะเพิ่นก็สิคิดว่าเจ้าบ่ทันเศร้าเป็นบ้าแล้วเพิ่นจังบ่ให้สึก
ว้ายบอกปอบนี่ว่าพี่ตับกูได้เศร้านะกูสิขามึงตายซ้ำเด้ล่ะ
เอาเอาเจ้าสิขาไผเด้อเนี่ย
ขามึงน่ะเลว
ว้ายขาคอยคอยก็สิจับเจ้าท่านแล้ว
สิว่าจับกูได้ขอหายหยังหูแตกว่าได้ยินแต่ว่าพี่บ้าค่ะคนว่าผิดกฎหมายนะ
โอ้แม่นอีหลีเนาะบัดนี้พอเพิ่นว่าบ่ถือคนบ้าบ่ซ่าคนมาเว้าดมนี่สิมาขาโอ้ยปูสาดให้หลวงพ่อกันสวยแล้วสวยแล
โมกให้โมกขา ไม่เห็นห้ยังอีก
ว เอาปูสาดตัวบ่มื่นตาบ่
แต่กูบ่กวดมันคือบ่มาปู
ตั้งแต่กูบ่ปูมึงคือบ่มากวาด
ปอมนี่ แต่กูบ่กวดมันคือบ่มาปู
ไว้ ขาพี่บ้าทิมซะบ่ตั้งแต่กูบ่ปูมึงคือบ่มากวาด ฮะ
มึงเก่งสิมึงเก่งเขามาเลยมึงเก่งเขามาเลยคนจะกูบ่เคย
มึงเอาหยังกับกูปะโธ่ มึงเก่งติมึงเก่งติ มึงเก่งมึงอย่าหนี
กูว่าได้หนีกูมาตั้งหลักซื่อ
ปะโธ่ มึงว่ามึงเป็นบ้ามึงจะเว้าหยังมึงก็เว้าได้ติฮะภาษาพี่บ้าซื่อๆมึงว่ากูบ่เคยเป็นเต้
เป็นจังไดบักอันนี้
ตะกี้กูเป็นคักกูมึงบ่เลิกกูสิบอกให้มือใดวันศีลกูขึ้นกักกูเสียค่อยยางออมบ้านหมดตัวมึงได้คือกูบ่
ไอ้กูเฮ็ดบ่ได้คือมึงแหละกูบ่มีคือมึงเนาะมึงรู้จักกูหน่อยเกินไปแล้วมึงรู้จักบ่ขอนแก่นร้อยเอ็ดร้อยเอ็ดขอนแก่นหัวมันไก่ซ้ำใดกูไปกูมาเนี่ยบ่เคยเสียเงินค่ารถพ่อบาทพุ่นเด้อ
เขาให้มึงขี่ฟรีติ
กูย่างเอานี่เร็ว มือธรรมดานะกูย่างเอามือวัดศิลนะกูทั้งย่างทั้งแลนแลนก็บ่แลซื่อๆกูทั้งแลทั้งหัวมือใดฟ้ามือฟ้าม่วงกูทั้งหัวทั้งไห้มือใดคือกูบ่บักอันนี้
กูเห็นบ่ได้แล้วกูบ่แม่นผีบ้าคือมึงไม่เย็นเลย
ว้ายบ่เลิกบ่แล้วเนี่ยกูสิตีมึงเด้
เอามึงตีมาแม่กู
ฟาดแม่คันกูบ่ตี
เอ้ยกูน่าผีบาพิษกัน เดินขึ้นมาแล้วมันมีหยังดอกกูตีมึงฟาดกูฟาดมึงตีนี่ให้ฆ่ากันตายตำสา แม่ว่างอยู่ได้เหมือนนี้ได้กูจะเผาแมงเธอผู้หญิงผู้ชายใส่พร้อมกันสะเด็ก เดินขึ้นมากับผู้สาดผู้เสียไปทะเลาะพอพระชันข่าวสะตัว ยุบหนอ พองหนอ ยุบหนอ พองหนอ อีนี่มันเป็นผีบ้าหนอ เราเป็นคนดีหนอ เราไม่ถือสาผีบ้าหนอ เราใจเย็นแล้วหนอ เราปลงแล้วหนอ เอามึงเริ่มกวนกูแล้วหนอ กูจะเหยียบคอผีบ้าซะหนอ โกรธคือโง่ โมโหคือบ้า ถ้าทั้งโกรธ และโมโห คือทั้งโง่ และทั้งบ้า
แม่มันโอ้ยพี่บ้าแลนชวนกันเจะเฮ็ดหยังพ่อน้อย
หมาแม่มันใบหมาตัวเถิกเซิงแม่
โอ้ยเป็นหยังจังเลี้ยงหลายสิเลี้ยงหมามันกวนพระเขาหลวงพ่อพยานเพิ่นขี้เดียดตี
เออมนหลวงพ่อเลย
เฮ้ยเจ้าฝ่าฟลาจังไหนเนาะเอาเถอะเชิญ
เออ
เจ้าคือมาไว้แท้จะได้หยังมาจังหัน
คอยได้ไข่ลูกเคย
โอ้ ยมาตอนซ่อนแต่มาท่านสมัยแท้จะได้เห็นเป็นไข่ลูกเขยหันอุ้ยไข่ลูกเขยหยังไข่ต้มต้นนั่น
อ้าวกับไข่ต้มล่ะลูกเขยคอยต้ม ก็เลยว่าไข่ลูกเขย
ของคอยนั้นลาบลูกไผ่
จักว่าลาบลูกไผ่อยู่ใส่ดอก
ลูกไผ่คอยเฮด
จันตะคอยได้ลืน
อันนี้เงียนบักเขีย
โอ้ยเงียนบักเขียวบักพริกดิบบักพริกป่นใส่แล้วมันจังแซ่บ
เฮ็ดว่าเป็นติ
ข่อยเฮ็ดว่าแซ่บจักเชีย
เฮ้ยกระซุบนั่นแหละซุบแล้วคอยก็กินมันเหลือคอยก็เป็นเงียนนั่นแหละเงียนบักเขีย
เพียของข่อยจะลาบนกขุมโอ้ยหลานไปห่างเสี่ยงมาได้นกขุมมาตัวหนึ่งแม่ข่อยจะไม่ดีใจหลายข่อยลาบมาจังหันเนี่ย
โอ้ตัวเดียวก็จะพ่อกินละแม่
โอ้ยลาบนกขุมเขาใช้ก้านกล้วยมือเขาใช้ซีก้านพุ่นแต่เบิ้งหลวงพ่อสิ
โอ้
ทายก
คุยแซ่บได้หยังของแสลงเพิ่นบ่ค่อยได้สัน นั่นหลวงพ่อกึมคุย
เออแซ่บ
โอ้แซ่บแซ่บแซ่บแล้วน้องคุม
เรา แซ่บบ่หลวงพ่อ
แซ่บแซ่บ
โอ้ยอย่าฉันได้บุญหลายๆนะเถิดสาธุสาธุ
แต่ว่าลาบนกขุมยำถึงตะก้านกล้วยวะ
อีหยังก็ค่ะ
ลาบนกขุมยำถึงตะก้านกล้วย
ลาบนกขุมยำถึงจะการกล้วย
เออ
อุ้ยข่อยลืมใส่นกขุม
ทำว่าแท้
ข่อยลาบมากข่อยลาบจะการกล้วยดิ
มันจะแซ่บบ่ล่ะเจ้า
มาแซ่บจะไรบ้างหลวงพ่อคุยนี่แพ้
แซ่บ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 ไม่ออกแซ่บ
แซ่บไม่ติดหลวงพ่อ
แซ่บแซ่บ
แซ่บกัดคุยรดลาบก้านกล้วยกะสิสันลาบก้านกล้วยไม่ถือเสียงอีหยัง ลาบมาเบิดสวนกันได้ตัว โอ้ยจะไปหลงหน้าหลงหลังพวกข้ากระไดเล็ดจะตั้งใจหลวงพ่อเอ้ยสันลาบกับสันพักให้ฉันเนี่ยค่ะ
ผักยังละไม่ออก
พักหยอหีบ่ตื่นค่ะ
เอา คือว่าตั้งสัน
เอาตลาดมันไฟมันจ๋าจะรถขายบนตลาดก็ตามขอลาพักหยังพักหยอหีบ่ตื่นพะนะ
เออ
ข่อยไปหน้าข่อยอยู่หน้าข่อยก็มีข่อยเด็ดมาหยอหีลองเบิ่งบ่ตื่นนี่หลีบ่นี่แม่
ที่หยาบที่มัน
หลวงพ่อสันเขาสันน้ำฟังหมอแนะนำเลยค่ะเนี่ยสันป่ามันยังมีวิตามินป่าล้วนๆค่ะ
ป่ายังละไม่ออก
ปลาแดกค่ะ โอ้ยหลวงพ่อฉันเอากระจกเราฉันเขาไม่ให้ฉันเนี่ย
เออ
โอ้
ถวายได้ปะยี่น้อยโอ้ย
ดีไร
แต่ได้บุญหลายแท้ของไม่แม่น
ได้บุญ ได้เห็นตัวข่อยเขาก็มาถวายพระเขาไม่ข่อย
ได้บุญหลายๆเด้อ
เขาไม่ก็เหนียแต่ละไม่ออก
เขาไม่ปีกายนี่ค่ะ ปีนี้น้ำท่วมเบิดบ่ได้เกี่ยวจักเม็ดฮอดบ้านซี่ก็คอพุ่น
โอ้ยผู้ใดเอาของกำมาจังหันนอนน่ะนอน
เมียอยากกินข้าวกาม
โอ้ยอีหากินตอนมึงกูว่าแล้วกูคิดตั้งที่แรกแล้วมึงแลนมันกูให้แม่เมีย
เป็นหยังละบัดเนี่ย
มันขอได้กินบ้านนี่จะบอกขึ้นหยังเขากันนะนะอีหาอีชั่วไงตายอยู่เฮียนไปหยังมึงคิดว่าจะไหนจังกูสิขอได้กินผ้าให้มึงเสียใจเด้อกูมาวัดมาบ้ากูบ่เคยขอได้กินผักจะมาให้จะมาเอวหากินตอนมึงหลวงพ่อเอ้ยหลานน้อยอยากได้เขากำ
เอาไปให้หยังล่ะเขากำไม่ออก
มันจะไม่กินกับเขานี่แล้วบ่มาแล้วนี่ไปหยังค่ะ
เอา
โอ้ยเพิ่นนี่หน่อยๆนี่กะเอวเพิ่น
โอ้
หากี่ต้น
ผู้ใดเอาข้าวเหมาอ่อนมันอ่ะบู๊จะแซ่บแต่
เอา
อยากกินข้าวเหมา
เนาะ
โอ้ยตายข้าวัดอยู่นี่ละอีปอบ
มันหยังล่ะปะเนี่ย
จักมาบอกขึ้นมาหยังเลยนี่ก็ได้มันจะได้ขมเอาอ้อนอีกนั่นน่ะเอามาเมมหยังขมเอาอ้อนหน้าปังแข็งจังค่อยพี่บ้าน กูจะเป็นสร้างกูจะเป็นศูนย์ได้ยินหยังเนี่ยเอวเปิดเอวเป็ดเอาไก่เนี่ยกูสิได้หลายไปหยังนี่ฮานี่แม่หลวงพ่อเอ้ยจะเป็นยากน้ำหลานหน่อยคักซะ
ไม่หยังอีกเนี่ย
ไม่จะได้ขมเอาอ้อนนี่
เอาอาตมาท่านเนี่ยสันอยู่ได้เหรอไม่ออก
บ่จันสันก็จะสันต่อขาดสันก้อนเล็กหน่อยมันสิบาป
เนี่ยเอาไปหยังเขามาอ้อนไหม
มันจะมากินกับเขานี่แล้วค่ะ
เอาจะเป็นยากเนาะพวกเจ้าเนี่ยเอา
นั่นนั่นเห็นบ่เห็นบ่หลวงพ่อจมเลยเห็นบ่ขันแก้วเป็ดเอาไก่เพิ่นบ่จมให้มึงเด้
ปาดคำเข่าหลวงพ่อมาโพดกับเขา
เอา
ปาดมาสัน
เป็นแนมกั้มเข่าหลวงพ่อจังไดเด้อนี่แม่
คำในหาเห็นเราหิวเข่าวะ
โอ้ยเพิ่นจิสันเบิดก้อนดอกส่วนเพิ่นเบาไง
ไม่หิวเข่าน้ำพามากับบาปตัวมาจังหันพ่อแห้งมาทำบุญพ่อแห้งเป็นสันเลยเป็นหยังแซ่บตัวใดให้ได้บุญตัว
ส่วนเพิ่นเบาแน่เพิ่นจิสันเบิดดอกไว้
โอ้ยมาส่วนเพิ่นว่าจังไดจะบ่ใครมาจะบ่เจ้า
อันหลวงพ่อจะเฝ้าสันได้หลายปันไดผ่าป้าเมื่อวานนี่
ได้แสนกว่า
โอ้แสนกว่ากว่าจะไหนหลวงพ่อ
กว่าไปแสนหนึ่ง
เป็นกว่าอีกแสนหนึ่งเป็นเมื่อ200,000เลย
อย่างไงมันมีกว่านี่แหละ
ป้าดเงินหลวงพ่อมันได้หลายแต่ว่า200,000นะหลวงพ่อเอ้ยฉันมาจากยืมเงินหลวงพ่อแต่ว่าฉันยังบ่กล้าเว้า
เอ้ย เว้าแล้ว
เอาก็ว่าละตี
เจ้าเว้าแล้ว
อุ้ยคนเว้าไปจะถึงระบัดนี่
เออยืมไปหยังแม่
ก็ตั้งใจสิยืมเพิ่นก็เลยหลงเบาออกไปอยู่ไหนบุญนี่แม่
ยืมไปเฮ็ดหยัง
ข้อยเจียวมาเฮ็ดสวมนี่ล่ะแอมแล้วมุ่งแล้วว่าจะได้ซื้อมองฉี่ใส่
นี่ เอ้ยภาษามองฉี่คือสิแพงแท้
เอาบ่แพงจังไดข่อยบ่เอาคืออยู่วัดนี่มันล้างยากน้ำหาขันกะล้างบ่ลงฉี่แจ้นหมุนลุยลุยอยู่หั่น
เจ้าเมื่อใดจัน
ยามกินสมพักแป้นลวกผักกระจอกว่าสันฟวงลงขึ้นมา
ตะนายเนาะ
มือได้กินขวแม่งเด้อปีกแม่งจะว่าหลงกันเอามือหยุมหยุมจังลงนี่ น้ำถังหนึ่งกะล่างบ่ลงฉี่เก้าฉี่ไม่ดันกันขึ้นมาข่อยหากว่าสัน
โอ้ย
บ่เอาสวมรุ่มนี่ข่อยอยากได้สวมมูรุ่นมือเลือดฉี่ได้นั่น
มูไหนมูเลยขี่ด้วยนะ
มูเลือดฉี่ได้มูมีฝาปิดนั่นแหม่ ย่ามมาฉี่แล้วจะฉี่ฉี่หน่อยฉี่หลายไปไหนก็ตามมันสิมีหมองกดน้ำปั๊บมันสิฉี่เฮาก็จะแล่น้ำปนกันเลยๆๆคอลง
โอ้ยเขาหูจักแล้วเขาอ่อนชักโครกต้นน่ะนะเจ้าหูจักบ่
ชักโครก
หูจักแต่ว่าข่อยบ่มีเงินซื้อข่อยใส่แต่เสียมเมื่อ
เท่า
งง
ใดเด็กน้อยเอาเสียมไปเล่นหาบ่พ่อข่อยไกไปฉี่ให้ไก่ซาอยู่
เฮ้ยใครตะบะขุดถือขุมเก่า
โอ้ยไงสำ
โบราณบัดนี้
จ้า
เจ้าจะได้จะพาหมูเบามีมารยาทเราเนี่ยไหมฮะ
ว่าอย่าง
บอกแน่บอกแน่
ย่ำพาสันขี่จะได้จะเบาเลี้ยงเขา
ว้าย
เขาพ่อเขา
ใจเดือดกระเลสกปรก
ตัวหลวงพ่อตัว
เขา
ย่ำพาสันเขาจะได้จังเบาเลี้ยงเข
อย่าเอา
เขาซื้อๆแต่มึงมีมารยาทตัวนี่ไหมแต่ขี่ซอกขี่ซอยเสียแปงเหรอ
เอา พวกตุกไข่ว่าแต่ตุกไข่พี่ดอกเป็นสันเขาเป็นว่าได้ยินดอก
เอาไม่ออกเงินน่ะ
แม่มันหลวงพ่อได้ยินอยู่ติบัดนี้
ได้ยินอยู่ได้เงินแล้วเศร้าเรื่องฉี่แล้วบัดน่ะ
จ้าจ้า
หลวงพ่อขี้เดียดฉี่
เอา
อันหลวงพ่อก็จีเดียดฉีติค่ะ
เออ
สิว่าแต่น้องหลวงพ่อจีเดียดฉีแต่ฉันก็จีเดียด ฉี่จากขึ้นไปจะเหยียบคัก
เศร้าเอา
จะกูได้ใจเสียมันแต่ที่แหลกขี่ในกระไดเนาะ
เศร้า อันคอยขี้เกียจมันขี่แหงตากฝนน่ะเหม็นห่วยห่วยโอ้ยเดือด
เจ้าเว้า เออ เจ้าเว้านั่นเด็กกระดาษ
โอ้ยเถ่าเอ็นบ่เคยมาวัดติดนี่จะเว้าเรื่องสกปรกแค่หยัง
เจ้าเว้านะ
ให้เปิ้นสันเขาเนี่ยไปหยังจะไปจะสร้างเนาะ
บอกคนนะ
จบจะเว้าเรื่องสกปรกไปจะสร้าง
เจ้าเว้าเด้อบัด
ซ่อมมึงพาเนี่ยไปหยังเปิ้นสันเขาอยู่นั่นเพิ่นคือกันบ่จะว่าบ่หลวงพ่อดำเป็นจือกระตือกว่าจะว่านั่น
เอาคือว่าจังสั่นเขา
เอา
เอาก็เบิ่งเนี่ยไปหยังย่ามสันเขาน่ะเรียกกินแต่ตอนแม่มื้อนี้สันก๋วยเตี๋ยวเรียกกินแต่ลูกชิ้นจะเบิ่งโลด
โอ้
โอ
สปอร์ตละจอยเห้รอเนาะ
หลวงพ่อกึ้มวันเอาวันเอาหลวงพ่อดำมาสันเหลียงเออเฮ้ออยู่
ชิกระตึก มันเป็นชิกระตึก
คือกระตึกเหรอ
คนเป็นจือกระตือกเป็นแบบนี้ข่อยเคยเป็นอยู่
ที่
มันบ่ยากดอกกินยาไทย
เฮ็ดแบบไหน
โอ้
กินน้ำกระคืนเนี่ยรถฉีแจ้งนี่ตีหานี่ฉี่ออกมาเด้อ
ออกบ่
ออกบ่
ฉี่ข่อยปูออกมามิแต่ฉี่กระตือกซ้ำถ้วยก๋วยเตี๋ยวหลวงพ่อ
ก็จะใจยืนอยู่หลังวะ
นัวหยะนัวหยะ
เสียคนโลดอีหลีตัวเอา
โอ้ย นายไม่ออกตาเปียกซุ่มนี้
ไม่หยังละบัดเนี่ย
ย่ำพาสันเก่าจังได้มาเว้าเลี้ยงขี้
อุ้ย
แม่นผู้ใดสันลง
ไหน อุ้ย
ไปหนีลงปอกึม
เอ้าบ่ให้พรจิหลวงพ่อ
มืออื่นค่อยมาเอา
เป็นหนีพ่อเนี่ยบัด
ไปทอดแล้วได้กินเร็วๆมึงจะเอาทานลาบนกขุมเด้อ
แนวกินเหลือหาสู้กันกิน
จะเอาลาบนกขุมมาจะได้กินพื้น อีนี่มันก็จะมันซ่าเนาะจะเอาลาบนกขุมเอาอีนี่มันก็ได้เนาะโอ้ยจะไม่เอากระก้อนเขาคอยตั้ง
โอ๊ย คอยยกคอยยก
จะไม่หลงหน้าหลงหลังเอาไปหยังขาดคอย
ของข่อยของข่อย
คอยจะไปตากบักพีก
สิไปตากบักพริกจังได้ถาดวัดตะบ่แหวนแดงจึงครึ่งอยาเบิ้งในแผงนั่น
ว่าแหวนอยู่ใส่โอ้ว่าแหวนยี่หลี
ว่าเหม็น
ว่าแหวนกับว่าเอ็นนั่นแล้ว
จักสี่แล้วล่ะเอ้ยมาบัดมาผู้ใดหวานบ่ได้ได้ฮอดบุญได้ฮอดได้กินขะเน่าทิมใบวัดใบบ้ามันกะเน่ากะบูดใส่วัดมันกะบาปตื้มกันแม่นบ่อุ้ยอีปอบนี่แม่ได้กินพะหลงบ้านบัดเนี้ยพี่ไอ้เฮียนอยู่ทางผีหาไปหาพร้อมเนี่ยทางนั้น
มา
ปัจจนายนโมเจ้าขามาได้หิวขากลับได้หาบ
ไป เออ นั่น
หาบเอาคักรถบาปน่ะสาธุแม่ผ้ามันขวมนะแม่เนาะ
ว้า โอ้ยอีจิตกระหมองหมามึงเอ้ยมึงหาจังไรจังเห็นแล้วกินความหมดเนี่ยยายจะกินดินเบิดเอาโลดโอ้ยเลี้ยแห้งกูเรียกกันแต่แนวดีๆบาททอดบ้านแล้วมึงจะเป็นจะแตกหยังกูมาสร้างหลายเทบัดนี่ผู้แจงกับแซงในบัดออกนอกวัดตะก้อนยังแซงนั่นกับบ่ได้
มาเมีย มาเมียห้าวไหม
บัดจะของมาสั่นทอดเอาง้อมง้อม
ไม่หยัง
มึงเลยหยังตาไม่เอ็นใครปะโลดถวยพื้นลืออยู่นั่น
หมันไผ่หมันมัน
ข่อยไม่มีไอ้แต่บัดข่อยคือบ่หมานของตะเฉินมาสั่นพองหนึ่งป่าพองทอดเนี่ยโว้ย
บุญเก้าไข่มันได้
โอ้ยบุญข่อยบ่มีทนสิฮอด
ไป
มาเมื่อห้าวมา
ปีหนา
มาเชิญ
เมีย
ยาตาป้าหิวไรเถิน
แม่บ้าน ไปยัง
มันยัง
นั่นบุมั่งมึงแรงนั่นตอนนั้นพี่ละพ่วงเพิ่นมาบอกข่อยวันเกิดเพิ่นมื้อนี้คือกัน
ไปยัง
มันหยังละบัด
เพิ่นบอกว่าคันมุเจ้าขึ้นเวทีร้องมาเพียงวันไข่วันเกิดให้ข่อยได้เลย Happy Birthday เพิ่นว่าสิ
เพิ่นเกิดมื้อนี้
เออข่อยร้องบ่ได้เพิ่นเถียวเงินมาให้
โอ้ย
เพิ่นอยู่ไส
อยู่ไสล่ะเงิน
เพิ่นอยู่ทางนั้นเหลียวไปพูนเพิ่นนั่งอยู่พุ่นเพิ่นเถียวเงินมาให้แนมเด้อภาคข่อย
นี่
เอา
ร้องแหน่
ให้โชคดีสุขีวันเกิดให้ประเสริฐสมหวังตั้งใจ
สุขีวัน สิ่งประเสริฐ
ให้สุขสมดังฝันใฝ่ จิตแจ่มใสทุกวันทุกคืนให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ให้คนรักมากไม่ดาเดิมคิดสิ่งใดให้ลุล่วงราบรื่นอายุยืนปลอดโรคปลอดภัย
อายุยืน
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
หายปี
Happy birthday to you.
แน่กินอยู่ในคุกนั่นอยู่นำกู
ครับเรามาสนุกกันต่อในช่วงสุดท้าย